ในช่วงนี้นะคะขอให้คุณผู้ชมได้ไปอัปเดตตัวเลขของยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะภายในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกันก่อนเลยนะคะไปดูตัวเลขพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มกันที่จังหวัดแรกนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมานำเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองรายลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะทำให้ยอดติดเชื้อสะสมของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนจังหวัดพะเยาติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สี่สิบสาม รายค่ะยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คนจังหวัดเชียงรายยอดติดเชื้อเพิ่มวันนี้ ยี่สิบแปด รายติดเชื้อสะสมค่ะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนจังหวัดแม่ฮ่องสอนติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สิบเจ็ด รายค่ะยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม คนค่ะ
ไปดูในพื้นที่จังหวัดแพร่กันบ้างครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สิบสอง รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนลำพูนครับวันนี้เลขหลักเดียวครับอยู่ที่ เก้า รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองร้อย อ่าขออภัยครับ สองพันหกร้อยเก้า คนลำปางครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สาม รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้า คนและก็จังหวัดน่านนะครับวันนี้ไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมคงเดิมครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหก คนครับซึ่งข้อมูลทางทีมข่าวเราก็รวบรวมมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ